รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึก 12 ราศีนะครับศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน <laughs> วันนี้วันอะไรนะ
นะวันอาทิตย์
แต่งตัวสีชมพูขนาดนี้เลยนะ
แล้วทำไม
จะมีใครให้อะไรไหมนะ
รับไปเลยรับไปเลย
คือที่ให้เนี่ยเพราะว่ารัก
สงสารนี่ เอางี้ที่ให้อะเพราะว่ารักนั่นแหละวันแห่งความรักไม่ได้หมายความว่าคู่รักอย่างเดียวก็คือรักกันทั้งโลกเลยวันวาเลนไทน์จะได้มีดอกไม้ให้เขานะบางคนไม่มีถือว่าได้แล้วปีนี้
นะถือว่าได้ละ แต่นี่
ฮะ
ผู้ร่วมศึกของเราเนี่ยนะโอ้โหไม่รู้ว่าจะได้กันกี่ดอกแต่ละคนเนี่ยแพรวๆไม่น่าจะขาด
ทำไม ครับผม
ถ้างั้นไปเจอกับพวกเขาเลยค่ะศึก 12 ราศี
เป็นโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งอะโสดผัวทิ้งเป็นผู้หญิงที่ผ่านมือชายผ่านมือชายผ่านมือชายหนูเคยโดนพวกเขาทำร้ายโดนทำร้ายโดนทำร้ายย่ำยีหัวใจ จนปีปนนะเป็นโสดผัวทิ้งอะโสดผัวทิ้งอะโสดผัวทิ้งอยากมีใครที่รักจริงสักคน ช่วยทำให้หนูหลุดพ้น จากวังวนความเสียใจ โอ้ มีผัวมาแล้วหลายคนไม่เคยจะสนคำคนนินทาอยากมีคนเดียวแล้วจบแบบที่รักจริงไม่เดินจกตาวันนี้หนูโสดพร้อมคบพร้อมจบที่พี่เลยนะถ้าพี่รักจริงเหมือนกันหนูนี่ก็พร้อมเป็นภรรยา หนูเป็นโสดผัวทิ้ง หนูพูดความจริงนะคะ พี่เอากับหนูไหมล่ะ
สวัสดีกันดีกว่า
สวัสดีครับ
วันแห่งความรักแบบนี้
ครับก็เลยเอาเมียมาเปิดตัวครับ
ในนี้ใครมีคู่บ้าง
นี่ครับอันนี้เปิดตัวใหม่เลย
คู่ใหม่ในรายการคู่ใหม่ในรายการ
จริงครับ
นี่
ขอบคุณครับพี่ครับ
นี่นะ
ไม่เห็นเขาจัดคู่ให้เราก็ดีใจว่าเอ้ยเราคู่กับนางเอกในดวงใจ น้องแพรครับผม
พี่พิมรี่พายโปรโมทเพลง
พี่พิมรี่พาย นี่เห็นไหม
ชอบผมชอบนะไปช่วยคนบนดอย
โอ้ยเร็วมาก
ต้องถามน้ำตาลดีกว่าความรักกับไผ่นี่กี่ปีแล้วคะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ถามตรงเลย
ตรงมาก
เป็นแฟนกับไผ่พงศธรเหรอ
ใช่เลยคนบ้านเดียวกันเลย8
ปี
มีข่าวดียังจะมีข่าวดียัง
ยังค่ะ
รออะไร
รอเขาออกป่ามาก่อน
รอเขาออกป่า
เขาชอบเข้าป่า
ผู้หญิงเขาบอกแล้วเว้ย
เร็วเข้าป่า
พ่อกับคุณพ่อกับคุณโซเฟียจะแต่งเมื่อไหร่ครับ
ถามว่าจะแต่งเมื่อไหร่ถามว่าจะเผาเมื่อไหร่ดีกว่า
ข้าพเจ้าผู้จัดการ
สาวๆหนุ่มๆอยากรู้
ว่า
สเปคเป็นยังไงคะโมบาย
จริงๆก็ได้หมดเลย
ถ้าหนูได้หมดเลยข้างๆหนูก็ได้นะคะลูกขาข้างๆหนูก็ทรงหนูนะ
ก็น่ารักอยู่ ชอบ
พูดให้มันดีน่ารักแต่ว่าหนูไม่ว่างหรืออะไรก็พูดไปมันเข้าตัวนะ
น่ารักอยู่แปลว่าไม่ได้นะหนูถ้าน่ารักอยู่แปลว่าไม่ได้
เอาอย่างนี้ดีกว่าจะบอกว่าหนุ่มๆที่มารายการนี้แพรวๆต้องมีเทคนิคการจีบสาวยังไงไม่ให้นกอ่ะคุณแจ็คลองแกล้งจีบสาวสิ จีบยังไงไม่ให้นก
โอ้โห
พอให้จีบ
หางานให้คนลุม ผมเป็นแฟนคลับน้องเขา เขาแบบนี่แล้ว
ไม่อยากรู้ว่าวิธีการจีบสาวคุณจีบยังไง
จีบยังไงไม่ให้นก
เวลาจีบใช่ไหม
มี prop แฮนด์
เอ้ย โมบายครับ ดอกละ30ช่วยซื้อเลยดอกละ30ช่วยซื้อ
ไม่ได้ขายดอกไม้จีบ
เอาแบบที่บอกรักปังๆเลยว่ะเอาบอกรักเลยนะแบบดีๆเลยนะ เอาคู่นี้ดีกว่า ฉันขอโทษที่ฉันดุเธอ
ดูรุ่นใหญ่ดูรุ่นใหญ่
ผู้ชายเขาจะมาง้อเหมือนเรายืนหลบเราเหมือนเรามองแสงจันทร์อยู่
ร้องเพลงร้องเพลง
ชีวิตก็คู่หนาวล้างตาไหลลงหัวใจ
เราเพลงผู้ชายฟัง
ไม่มีใครรู้หัวใจดีฉัน
กลัว
รักรักอ่ะเก็บไว้
ขอบคุณมากนะ
เอาโอเคพอหอมปากหอมคอนะครับประจำที่ อ่ะวันนี้นะฮะศึกข้อแรกบอกเลยเป็นเรื่องความรัก เปิดศึกข้อที่หนึ่ง
ราศีใดในช่วงนี้ได้แฟนดีมาช่วยหนุนดวง
แจ็คตอบว่าราศี
ราศีตุลแม่โซเฟียลา
ผมไม่ได้ตอบเพราะว่าเป็นพี่โซเฟียลานะ ผมตอบเพราะว่าเป็นราศีแฟนผมน้องคุณ
โอ้โห
นี่
แปลว่าแฟนคุณดวงดีเรื่องความรัก
ใช่ครับผมเป็นแฟนดีมากครับ ไปหนุนดวงเขาครับให้ดวงเขาเนี่ยชีวิตดีขึ้น
ตั้งแต่เขาคบแจ็คมาเขามีอะไรดี
ชีวิตเขาดีหมดนะครับเขาไม่ควรเลิกกับผมถ้าผมจะทำอะไรผิดเขาควรให้อภัย
ผิดเรื่องอะไรเราทำผิดเรื่องอะไรบ้าง
ก็เช่นเวลาแบบว่าพูดจาไม่เพราะไงครับ
มันมีเรื่องอื่นไหมนอกใจ
ไม่มีนะครับคุณบอลอาฆาตราศีอื่นไปเลยครับ
นี่เชื่อนะแม่จะบอกให้นะถ้าได้เมียสวยเธอต้องอย่าไปเจ้าชู้นะเราอย่าเจ้าชู้นะเมียสวยอย่าเจ้าชู้
ได้ครับเชื่อครับเชื่อครับ
มาที่แพรค่ะ แล้วแพรตอบว่าราศีพิจิกแพรเอง
อยากได้ตัวเองมาก หมายถึงเวลาแพรดูดวงราศีพิจิกมักจะไม่ค่อยมีดวงเรื่องความรัก ตัวแพรเองก็เช่นกันคาดว่าน่าจะได้เป็นราศีพิจิกค่ะ
ก็อยากได้แหละเนอะเรื่องนี้แบบว่าความรักดีๆมาหนุนดวงก็ตอบตัวเองไปมาที่แม่โซเฟียค่ะ มิถุน
โมทำไมอะไรอะ
ไม่เพราะว่าที่นี่น่ะมีหลายคนเขาอายุน้อยที่สุด
อ๋อก็ดูความสาวความเด็กใช่ไหม
ใช่อายุน้อยที่สุดอาก็มีสามารถด้วยร้องเพลงเก่งอาก็สวยด้วย
เพลงเขาเพลงอะไร
ร้องเพลงมีหลายเพลงนะจำไม่ได้แต่เขามีหลายเพลงด้วย
เพลงที่เขาร้องก็คือ รักจางที่บางปะกง
ใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่แล้วก็ตั๊กแตนผูกโบ
ใช่ใช่ใช่
นี่เขาไปฟังม้วนไหนมาเนี่ย
เพราะฉะนั้นเขาทั้งสวยทั้งร้องเพลงเก่งทั้งอายุน้อยมีการสามารถจะมีโอกาสมากกว่า
ค่ะมาที่นักคอมค่ะแล้วนักคอมตอบว่าราศี
ตุง
โซฟีลา
คนบ้าอะไรชื่อตุง
ชอบเขาครับ
ชอบเขา เขาชอบคุณน่ะคุณโซเฟีย
นี่เห็นไหมเนี่ยโซเฟีย
เขาชอบคุณนะ
แต่งตัวหน้าเดินควงจังเลย
ห่างกันไม่กี่ปีด้วยนะ
ผู้ชายชอบอ่ะ
ไล่เลี่ยกันอายุไล่เลี่ยได้หนุนดวงกันรักไหม เห็นไหมรักครับรักผมมาก
พี่บอลค่ะแล้วพี่บอลตอบว่าราศี ตุลแม่โซเฟีย
คือจริงๆผมไม่ได้เอาแม่โซเฟียเป็นมาตรฐานคือจะบอกว่าคือผมรู้จักเจ๊จี๊ดคนหนึ่งพี่ที่ผมรู้จักกันเนี่ยเขาทำธุรกิจแล้วแฟนเขาอยู่ราศีตุลด้วยแล้วเขามาทำธุรกิจเขามาชวนผมทำพอผมไปดูเขาบอกเฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ดวงเขาดีเขามีแฟนหนุนที่ดีแล้วรู้สึกว่าตอนเนี้ยคือถ้าทำอะไรหลังเนี่ยมันจะดีมากในช่วงจังหวะชีวิตของเขาช่วงนี้ ที่กำลังทำธุรกิจ
ไม่ได้วัดที่ตัวบุคคลวัดที่ตัวราศี
ใช่ครับคุณพิธิพาย
โอเคพิมรี่พาย
พิมรี่พายค่ะ
พิมรี่พายเองก็ฮะ
พี่ไฮแล้วพี่ไฮตอบว่าราศี
สิงห์
ราศีสิงห์น้ำตาล
ยกขบวน
น้ำตาลเนี่ยจริงๆนะเห็นตั้งแต่เขาคบกับไผ่มาเขาก็ยาวเลยนะ ไม่มีนอกลู่นอกทางไม่มีอีอากับคนอื่นมันเป็นคู่ที่ดีไหมอะแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ดีไหมอะ
ก็ดีถ้าอยู่นานแล้วก็อยู่ไปได้ตลอดรอดฝั่ง
แล้วก็ไม่มีข่าวละหองละแหงไม่มีเรื่องมือที่3มือที่4มือที่5เหมือนไม่เหมือนแจ็ค
ไม่ตอบตัวเองเหรอ
ที่จริงเขาก็ราศีกัน
หมายถึงไผ่ราศีกัน
ใช่ค่ะก็หวังว่าหนูจะ support อะไรเขาได้บ้าง
เฮ้ย
แล้วเราล่ะ
มีคนคุยค่ะ
มีคนเข้ามาจีบเยอะช่วงนี้เหรอ
ไม่มีค่ะไม่มี DM มาได้นะคะ
โหมีเฟซไหมจ๊ะ
เรามีเน็ตหรือเปล่า
เรามีเน็ตราศีใดในช่วงนี้ทำธุรกิจกับคนรักแล้วจะซวย
ร่วมเปิดศึกโดยลลิน Property
ราศีใดในช่วงนี้ได้แฟนดีมาช่วยหนุนดวง
ฝากเพลงนี้ลงชอยต่อยนางคอยใจบาง
พี่แมนตอบว่าราศี
สิงห์น้ำตาลเหมือนกัน
ครับผม
ทำไมครับพี่แมน
ดูน้องน้ำตาลกับน้องไผ่มานานครับแล้วความจริงแล้วเนี่ยผมเคยมาออกรายการครั้งหนึ่งเนี่ยความจริงแล้วผมเนี่ยเกิดวันที่7 กุมภาพันธ์ความจริงผมลัคนาราศีสิงห์ส่วนมากคู่จะดีอย่างผมเป็นต้นเนี่ยผมก็รักกับภรรยาผมมา10 ปีโดยที่ไม่มีอะไรติดขัดเลยดูทั้งที่ผมเนี่ยเป็นคนดูเจ้าชู้ใช่ไหม
ครับ
ดูว่าจะมีผู้หญิง
ไม่ได้ดูอย่างเดียวครับเป็นด้วย
แต่ผมก็รักษาคู่ครองผมมายาว10 ปีโดยไม่มีอะไรทั้งนั้น
แต่ว่าปีที่11แวะได้ไหมคะ
แวะไหนลูกแวะไปไหน
แวะเพื่อนหนูอะค่ะ
พี่ยอมทิ้งครอบครัวเลย
อยู่ดีว่าดิ
อยู่ดีๆก็ชงอะไรแปลกๆมาน้องคนนี้ผมว่าน้องน้ำตาลกับแฟนเขาเนี่ยครับดูแบบไม่หวือหวาแต่ไปอย่างเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาเหมือนกับเป็นคู่กันที่แบบว่าไม่ได้แบบว่าดูแบบต้องมีประเด็นอะไรมากมายแต่ว่าเป็นความรักที่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นเขาจะส่งเสริมกันแบบเงียบๆไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าจะแต่งงาน
อย่างเงียบมากนะลูก
อันนี้
เขารอผู้ชายออกจากป่าก่อน
อยู่ในป่าเหรอ
เขาป่า
เขาเข้าไปทีนานนะ
ป่าชอบแบบไปตั้งแคมป์ไปอะไรอย่างเงี้ย
ไปกี่วันครั้งหนึ่ง
เคยมีที่ตอนเบรกกันก็เคยหายไป15 วันติดต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
15 วัน
ใช่
โอ้แล้วรู้ไหมว่าเขาไปนอนที่ไหนรู้ไหมไม่รู้เลย
ติดต่อไม่ได้ค่ะ
อ๋อติดต่อไม่ได้เลยสบายแล้ว
ไม่ได้รู้แต่พี่แมนรู้ว่าอยู่ไหน
ไม่ไอ้แจ็คไปกางเต็นท์ที่ไหนนะตอนนั้นอะ
ไอ้ผมแล้วแต่จุดครับถ้าเป็นจุดกางเต็นท์ก็คือจะดูว่าตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
เต็นท์นั้นมีน้องหมวยป่ะ
แล้วผู้โกตอบว่าราศีตุล
ราศีตุลค่ะ
แม่โซเฟีย
ราศีตุลจริงๆน้องสาวบุโกะก็เกิดในราศีนี้มีความรักที่ดีแล้วก็ที่สำคัญคือคู่ครองดีส่งเสริมการทำอะไรก็ค้าขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบุโกะว่าในดวงที่ลูปมาเนี่ยราศีตุลมีโอกาสที่สุดในข้อนี้ค่ะ
โอ้โหชัดฉาน
คาริสาตอบว่าราศี
มังกรค่ะ
พี่แมน
พี่แมนทำไมถึงเป็นมังกร
แค่รู้สึกว่าแบบคู่เขาเป็นคู่ที่น่ารักแล้วพอแต่งงานมีลูกกันก็ยิ่งแบบมีงานขึ้นเรื่อยๆมีงานรีวิวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยคิดอยากเป็นคู่กับพี่ไหม
นี่เขาเรียกคุณพ่อ
โอเค
แสดงว่าต้องรู้อะไรมาเยอะ
คือที่ผมกล้าเล่นนะครับเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนของภรรยาผมหมดเลย
ภรรยา
ครับผม
ตั้งสติลูก ภรรยาอย่าเสียมวยลูก
โอเคครับส่วนมากจะเป็นเพื่อนภรรยาครับ
อยากเชียร์ไปในข้อนี้เพราะว่าพอช่วงนี้พี่ใบเตยเขาท้องบางอย่างที่เคยสะดวกเขาอาจจะไม่สะดวกก็เลยพยายามจะตอบให้พี่แมนแบบอยู่ในร่องในรอยอะไรอย่างเงี้ย
มาที่โมบายค่ะแล้วโมบายตอบว่าราศี
พี่จิกพี่แพรพี่แพร
ใช่เพราะว่าเลือกพี่แพรเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามีออร่าแห่งความแบบน่ารักน่าหลงไหล <laughs> อะไรแบบนี้น่าจะมีคนแบบเข้ามาจีบเยอะพอจีบปุ๊บก็น่าจะแบบไปได้ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เยี่ยมจริง
ๆมีคนเข้ามาจีบเยอะช่วงนี้เหรอ
ค่ะไม่มีค่ะไม่มี DM มาได้นะคะ DM มาได้นะคะ
โอ้หนู
มีเฟซไหมจ๊ะ
ว่าไงนะ
หนูมีเฟซไหมจ๊ะ
ถามว่ามีเฟซไหม
เฟซไหมจ๊ะว่ะ
เรามีเน็ตหรือเปล่าดี
เรามีเน็ตหรือเปล่า
นี่ผมจะบอกให้นะโทรศัพท์เปลี่ยนรุ่นใหม่ตลอดเน็ต unlimited มีทุกอย่างแต่ไม่เล่นอะไรสักอย่างทำไมถึงไม่เล่นล่ะ
อ่านไม่ออกเฮ้ย
อะไรอ่ะพ่อ
ตังหาย200อ่ะโซเฟียให้มาหรือเปล่าซองเนี้ย
พ่ออย่าดุเขาอย่าดุเขา
โซเฟียครับให้ตังค์เขาหน่อย
เอาแล้วทำไมขอซองนครไม่ให้ตังค์อ่ะ
ไม่ให้ทุกคนนะจริง
ๆให้ทุกคน
ทำไมไม่มีอ่ะจริงหรือเปล่าไม่มี
เฮ้ยทำไมไม่ได้
เอ้าไม่มีแม่
อุ้ยทำไมทำงี้อ่ะ
จ้า
ทุกคนเลย
พอแล้วบอลเขาอายเขาอายขอโทษนะจ๊ะขอโทษนะจ๊ะ
นี่ถ้าจีบกันนัดเดทคงฮานะคู่นี้เนาะ
แล้วยันตอบว่าราศีสิงห์น้ำตาล
ก็ตั้งแต่แยมรู้จักพี่น้ำตาลกับพี่ไผ่มายังก็รู้สึกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักมากๆคอย support กันแล้วก็เป็น relationship ที่ค่อนข้างราบรื่นแล้วก็ยังเห็นพี่ไผ่จะคอย support พี่น้ำตาลในทุกๆเรื่องแล้วก็พี่น้ำตาลก็เช่นเดียวกันก็เลยรู้สึกว่าดวงจะต้องส่งเสริมกันแน่ๆ
แล้วเราล่ะ
เราอ่ะมีใคร support ไหมมีใคร support ไหม
หนูอะ
มีคนคุยค่ะ
สเปคเป็นไงครับอยากรู้สเปค
อยากรู้สเปค
สเปคน้องแยม
ก็ชอบคนตลกตลก
เฮ้ย
ด้านหลังนี่ขำทั้งวันนะลูกเอ้ย
สนใจไหมลูกเอาไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นเพื่อนให้ทุกเย็น
นอกจากตลกมีอะไรอีก
ต้องจิตใจดี
เอาจิตใจดีไหม
โอ้โห นี่ผมบอกเลยเป็นผู้ชายที่จิตใจดี
ครับผม
เงินทุกบาททุกตังค์นี่มีแฟนให้แฟนหมดนี่เรื่องจริงแต่ที่ซ่อนก็มีเยอะนะที่ซ่อนก็เยอะนะ
ไม่ต้องพูด
ไม่ได้ว่าเธอแล้วจ๊ะ
จิตใจดี
มาที่น้ำตาลค่ะมีคนตอบน้ำตาลเยอะเหมือนกันแล้วน้ำตาลตอบว่าราศี กัน
โอ้ตอบกันไปมา
คันปากเหรอ
เปล่า
พูดเลยพูดเลย
ก็เห็นว่าเขาแบบมีคนคุยอยู่เขาเพิ่งเรียนจบด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็กำลังจะเริ่มธุรกิจคิดว่าเดี๋ยวถึงจะช่วงวัยอะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะมีแบบคนเข้ามานอกจากแบบดูแลหัวใจแล้วก็อาจจะช่วย support แบบธุรกิจการงานได้อะไรเงี้ยคุยกันไป
ไม่ตอบตัวเองเหรอ
ที่จริงเขาก็ราศีกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงไผ่ราศีกัน
ใช่ค่ะพี่ไผ่ก็ราศีกัน
การตอบกันนี่ก็คือได้ทั้งสองคน
ได้ทั้งสองคน ก็หวังว่าหนูจะ support อะไรเขาได้บ้าง
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ได้แฟนดีมาช่วยหนุนดวงคือราศี
มีคนถูกไหมครับอาจารย์ลิง
มีคนถูกครับ
ไอ้น้องไอ้น้อง
ตุลครับ
หวยออกคนดี
ราศีที่ในช่วงนี้ ได้แฟนดีมาช่วยหนุนดวงได้แก่ชาวราศีตุลฟันธงครับคู่คือแฟนคือคนรัก คือเพื่อนคือมิตรก็ได้นะในทางโหราศาสตร์เนี่ย เรามองกันที่ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิปัตตนิในทางโหราศาสตร์แปลว่าคู่ครองหรือคนรักหรือหุ้นส่วน ในขณะนี้ใน12ราศีเนี่ย เห็นชัดเจนว่า มีชาวราศีตุลที่มีดาวเจ้าเรือนคู่ครองคือดาวอังคารโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเล็งดวงชะตา เล็งแปลว่าส่งกระแสมาถึงต่อชาวราศีตุล ให้มีผลที่เกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้จะประสบความสำเร็จเมื่อคนคนนั้นได้รับ การช่วยเหลือเกื้อกูลจากคนรักหรือคนทั้งหลายอันเป็นที่รักเพราะฉะนั้นความเป็นที่รักเนี่ยมันจะต้องแปลว่าบุคคลผู้นั้นจะต้องมีความจริงใจ จะต้องมีความเป็นคนมีเสน่ห์เสน่ห์อันเกิดจากการคิดการพูดและการกระทำต้องดำรงตนให้เป็นคนดีเพราะในเวลานี้นะครับ ดาวพฤหัสบดีก็โคจรเป็นปฐมเกณฑ์กราศีตุลพฤหัสบดีสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จากเจริญยิ่ง แปลว่าเจริญ ดาวอังคารก็โคจรเล็งชะตาดูในเดือนของปัตตนิคือคู่ครองและหุ้นส่วนก็แปลว่าคู่และหุ้นส่วนสนับสนุนส่งเสริมหนุนทั้งดวงหนุนทั้งชีวิตเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ได้แฟนดีมาช่วยหนุนดวงได้แก่ชาวราศีตุลฟันธงครับ
โอ้โห ลงชอยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องของโต เปิดรับไปเข้าไปในใจเป็นไป
เปิดตัว
เอาละ คุยหูดับตับไหมอ่ะ
แม่ แม่มาพบรักที่รายการศึก12ราศี
สรุป สรุปง่ายๆคุณพี่โซเฟียก็จะมีผัวใหม่
เป็นแบบว่าคู่นี้เหมาะสมนะเหมาะสม
ดีใจไหมครับ
อย่าไปบอกผัวใหม่อย่าไปบอกพี่ก้องเขามีเมียแล้วเรา
แล้วทุกวันนี้แม่อยู่กับใคร
ทุกวันนี้แม่อยู่กับแม่
อยู่คนเดียว
ใช่ใช่
แล้วไม่มีแล้วลูกกลับมาไหม
ลูกอยู่ต่างประเทศใช่ไหม
ไม่มีเพราะว่าตอนนี้ลูกอยู่ต่างประเทศกลับมาไม่ได้
โควิด
ใช่กลับมาไม่ได้อะไรโซเฟียยิ่งเหงาแต่กองประมาณปีนึงเขาก็กลับมาครั้งหนึ่งใช่ไหมแต่ตอนนี้กลับมาไม่ได้
ไม่ได้มา
ใช่ใช่เพราะว่าช่วงนี้แม่เหงามากเลย
ทำอะไรแก้เหงา
นี่ที่บ้านนะพวกเรานะอยู่ที่บ้านนะน่ารักมากเลยเขาก็ไปยืนร้องเพลงตรงหน้าต่าง เฮ้ยโหละคนในซอยเนี่ยเขาก็ลือกันว่าบ้านนี้เฮี้ยนมาก พอแล้วปุ๊บ
ทั้งซอย
หลังซอยคนก็
แฟนเพลงตอบรับ
บ้านนี้เฮี้ยนมาก
อ่ะแม่แล้วแม่เห็นว่าแบบว่างๆก็วาดภาพสีน้ำมันอะไรด้วย
ใช่ใช่อันนี้ผ้าสีน้ำมันคือสมัยก่อนยังอยู่กับสามีเราว่าสีน้ำมัน
แม่ฝึกมานานแล้ว
ใช่ว่าดูสีประมาณดูที่ฉันโซไปว่าประมาณ20 ปีแล้ว
แล้วช่วงนี้วาดไหมฮะ
ตอนนี้ไม่วาดแล้วตอนนี้เกศตาไม่ค่อยดี
เอาลูกมาดูหน่อยเอามาเลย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  ตอนนี้สวยนะสวยมากเลยนะแม่สาวๆนะคุณแม่โซเฟียสวยเลยเพราะเป็นนางแบบสมัยก่อนนะครับ
20 ปีก่อน
ไม่แล้วรูปพวกนี้มันมาเป็นภาพจากที่ว่างๆเลยแล้วแม่มาเริ่ม drawing เองแล้วลงสีเองทุกอย่าง
อันนี้ว่ายากที่สุดเลยอะไรอันนี้คืออาจารย์เขาอุตส่าห์ให้เราต้องว่าดูนี้อันนี้ว่ายากมากๆเลย
เพราะมันมี detail
เพราะมันมี detail มันมีงานผ้าจริงมันต้องพลิ้วเข้าไปอีกมันยากนะอันนี้ไม่ธรรมดานะแล้วก็มีภาพนี้ภาพนี้เห็นว่าชอบ พี่โซเฟียชอบภาพนี้ด้วย
ถ้าภาษาไทยก็รู้สึกเรียกสีน้ำมัน
ครับ
ผ้าสีน้ำมันใช่ไหมเพราะฉะนั้นอาจารย์เขาจะสอนว่าถ้าเวลาสีน้ำมันถ้าเราจะดูนะเราต้องดูไกลๆเราต้องดูไกลๆใช้ตาปิดข้างหนึ่งดูถึงจะรู้ว่าอันนี้ดีหรือเปล่า
ภาพม้าสวยมาก
เวลา
เรือก็สวยเรือสำเภา
อย่างเงี้ยสวยชาเท่าไหร่ครับแม่
มีคนอยากซื้อแม่
มา
ใช้สีบีบสีปาดเกียงปาดเกียงปาด
เกียงปาดเหมือนที่ก่อสร้าง
แม่ขายไหม
แม่มีคนอยากซื้อ
ทำยากมากเลยอันนี้
มีคนอยากซื้อ
พี่แมนมาดูได้ใกล้ๆพี่แมนเขาชอบ
เริ่มต้นเท่าไหร่
อันนี้ถ้าแม่ต้องขายจริงๆเนี่ย
แม่ขายกี่บาท
ขายเท่าไหร่
ไม่เขาชอบม้า
แต่ไม่รู้นะ
กี่บาท
อธิบายของสถานทูตอะสถานทูตที่ภรรยาเข้ามาดูนะเขาต่อ
50,000โอเค
ตอนแรกเขาให้ 50,000 เรื่องนี้
ใช่แต่ฉันไม่ขายเพราะฉันบอกว่าอันนี้คือคอลเลคชันแต่ถ้าขายชอบไม่ให้เขาเป็นที่ดาเลย
โอ้
ผมชอบ
ไม่จะไม่ขาย
ไอชอบ
แต่ยูชอบต้องแม่ชอบต้องแม่ชอบ
แม่ต้องชอบอยู่ด้วย งั้นจบ
คือก็แล้วแต่ว่า จะให้หรือเปล่าก็เท่านั้นเอง
ขอรูปนู้นได้ไหมครับ
ดูไหนดูไหน ดูไหน
ชอบจริงอันนี้ชอบจริง
ดูไหน
รูปแรกครับ
คือไม่ให้
150,000แม่150,000แม่
150,000แม่
โอนเลยแม่150,000
มันจะโกหก
อุ้ยพร้อมโอน
จริงนะ
อุ้ย
อย่าทิ้งเลยนะ
อันนี้แม่รู้เว้ย
เจ๊เขามีตังค์เจ๊เขามีตังค์
โอ้โหเมื่อกี้แม่บอกว่าเงินไม่สำคัญนะ
ไม่สำคัญ
จริงนะเลยอะ
เอาแต่150,000
โอ้จริงนะเลยอ่ะ150,000
เราไม่น่าเชื่อเลยนะว่าแม่โซเฟลาสามารถทำได้แบบสวย
มาสวยมาก
ใช่ฝีมือแบบสุดยอดและข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกทั้งหมด4คนค่ะนั่นก็คือแจ็ค นครพี่บอลแล้วก็มุกโกะค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งก็จะเป็นเรื่องดีหรือร้ายแป๊บเดียวครับ
ขอให้ราศีตุลนะ มีความรักให้ไปเรื่อยๆมีแฟนมารักเราตลอดไปนะใจจริงกับเราอันรักเราด้วยขอให้ราศีตุลหาได้แฟนหาได้สามีที่ดี
ราศีที่ในช่วงนี้ทำธุรกิจกับคนรักแล้วจะสวยคือราศี
บุ๊กบอกว่าแจ็คช่วงนี้ทำอะไรก็ขึ้นทำเพลงก็ขึ้นทำอะไรก็ขึ้นแต่สังเกตว่าแจ็คทำเดี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราจะทำธุรกิจบุ๊กบอกว่าแจ็คต้องทำคนเดียว
ผมเคยทำธุรกิจกับแฟนแล้วก็ทะเลาะกันอันนี้เรื่องจริงเลยครับ
มันหนักหนาสาหัสสากันสำหรับในเรื่องของความสัมพันธ์